เนเจอร์กิฟต์
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท แล้วถ้าบ่ายดื่มอีก
I've been looking for love.
ดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
กินเยอะๆนะครับหัวหน้า
ในแก๊งเรามีหนอนบนไส้
อุ้ย ผมเองฮะ
เฮ้ยทำไมรีบสารภาพ
ก็เด็กมันต้องรีบเอาแผ่นไปคืนนะ
เด็กไหน
นั่นไง
เช่ามันก็อย่างเงี้ยต้องรีบคืน นี่ดีกว่า Tree Broadband Movie Buffet ดูได้ไม่อั้นแค่เดือนละ 99 บาท โทร 1530
ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่โป้ มด
เปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นพลัง ห้างหุ้นส่วนจำกัด Nature Gift 711 เราจะเป็นพี่เลี้ยงให้คุณ
ไปไหนมา พี่คิดถึงจะแย่
โฮมโปรเอ็กซ์โปลดสูงสุด 80% ฮะ
รีบเลย Home Pro Expo ลดสูงสุด 80% 16-25 พฤศจิกายนนี้ที่เมืองทองธานี เขาเย็นมาตั้งนานแล้ว ไอวีรสเก๊กฮวย ผสมหล่อฮังกวยหนึ่งในไอวีเอเชียนริง
ไม่ทราบว่าจะทานอะไรดีครับ
จะไปรู้เหรอ
ถ้าคุณเจออะไรแบบเนี้ย ลองไมมินรสเชอร์รี่มิน
มองแล
พูดแล้วหอม
คะ
หวานด้วย ไมมินรสเชอร์รี่มินพูดแล้วหอม
ทำอะไรมาเปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
ก็นี่ไง
แล้วมันดีไงอ่ะ
โห มันเป็น ฮะอีกอย่างหนึ่งนะไม่ได้ แล้วนี่ เป็นแบบ ที่แบบ บ้า แล้วมันจะทำให้
เรียบร้อยแล้วครับผม
เฮ้ยไหนแกลองเล่าอีกทีดิ
สรุปเลยนะ คือมัน
ดื่มเลยแล้วกัน กาแฟเนเจอร์กิฟต์